สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงศักยภาพที่ถูกสะท้อนอยู่บนลายนิ้วมือนิ้วก้อยข้างซ้ายค่ะในเล่มรายงานนะคะก็คือสัญลักษณ์ตัว L ห้า ค่ะ L ห้า เนี่ยเป็นศักยภาพที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสัมผัสความสวยงามและก็การชื่นชมผ่านการมองนะคะคนที่มีศักยภาพด้านนี้สูงกว่าค่าประจำตัวค่ะก็จะมีสัมผัสเรื่องความสวยงามที่ค่อนข้างดีเลยค่ะแยกแยะของที่สวยงามได้ดีมีความสามารถในการเลือกใช้สี mix and match เนี่ยคล่องเลยนะคะมีรสนิยมในการแต่งกายค่ะเด็กๆเนี่ยมักจะชอบเลือกเสื้อผ้าใส่เองนะคะการแต่งตัวและรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะมีผลต่อความมั่นใจของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้น้องไปทำกิจกรรมอะไรแล้วน้องมีศักยภาพด้านนี้ดีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกน้องเลยนะคะว่าถ้าหนูได้ทำกิจกรรมนี้แล้วนะคะหนูอาจจะได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่มีศักยภาพด้านนี้น้อยกว่าค่าประจำตัวนะคะก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่อินไม่เข้าถึงกับของที่สวยงามค่ะมักเลือกใช้สีโทนเดียวนะคะหรือว่าเวลาที่เลือกเข้าของเครื่องใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความสวยงามมากอาจจะคำนึงที่การใช้งานมากกว่าค่ะสำหรับการพัฒนาศักยภาพด้านนี้นะคะคนที่มีด้านนี้ดีอยู่แล้วนะคะสามารถใช้เรื่องของการเข้าถึงความสวยงามเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้อย่างเช่นการวิ่งนะคะวิ่งไปแล้วเห็นธรรมชาติเนี่ยก็จะดึงดูดให้เราอยากจะทำกิจกรรมนั้นๆนะคะสำหรับคนที่ค่าศักยภาพด้านนี้ไม่สูงและอยากพัฒนานะคะง่ายๆเลยค่ะลองเลือกเรียนศิลปะก็ได้นะคะเพื่อจะเรียนทฤษฎีการใช้สีค่ะอาชีพที่รองรับกับศักยภาพด้านนี้นะคะก็อย่างพวกสายดีไซน์ต่างๆนะคะดีไซเนอร์นะคะ graphic design นะคะมัณฑนากรหรือเป็นพวก makeup artist แล้วก็ช่างภาพค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะในการนำศักยภาพด้านนี้ไปช่วยในเรื่องของการเรียนค่ะลองใช้ปากกาไฮไลท์ปากกาหลายๆสีหรือว่าพวกสติกเกอร์ที่ดึงดูดสายตาของเรานะคะไปช่วยเวลาอ่านหนังสือค่ะจะทำให้เราจดจำข้อความเหล่านั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงการประเมินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกด้วยค่ะอย่างเช่นถ้าครูหน้าตาดีนะคะเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีแรงจูงใจในการไปเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะให้ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีรสนิยมค่อนข้างสูงด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะการที่เราได้วิเคราะห์ลายนิ้วมือเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ